เดี๋ยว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 ทำไมทำไมบ้านเลือดออกทำไมบ้านเลือดออก โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้มันมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านอุ้ยโอ้โอ้โอ้ตัวชื่ออะไรเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ยออกไปชูชูชูทุกคนดูมันยืนรอครับ แม่โคตรเอาเลยแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะวันนี้เรามาอยู่กันใน Christmas Incident หรือว่าเหตุการณ์คริสต์มาสนั่นเองซึ่งก็เป็นเกมใหม่ที่จริงๆก็จะเล่นตั้งแต่ปีใหม่แล้วแหละแต่ว่าอย่างที่รู้กัน Tower Defense ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยไป ว้าว บ้านแสนอบอุ่น เฮ้ยมีพ่อแม่ด้วยถือของขวัญมาให้ ว่าไงครับแม่ มองหน้ากัน Merry Christmas นะลูก ปีนี้ลูกทำตัวดีเราก็เลยมีของขวัญมาให้ ยินดีด้วยนะ ขอบคุณครับ ของขวัญ เอากดเก็บเก็บไงอ๋อกดดี ไปแกะในห้องดีกว่า โอ้แต่เมาส์โคตรช้าเลย เราเราห้องฉันอยู่ไหนห้องนี้ป่ะ bedroom โอเค อ๋อ unpack open gift เย้ นี่มัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้าห้าสองศูนย์ ไอ อี สามสี่ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนี่นา ฉันชอบมันแล้วสิ ว้าวจริงเหรอครับหนุ่ม เราเล่นได้ไหมเล่นได้ไหม ไม่ได้ กลับไปที่ฮอ กลับไปขอบคุณพ่อแม่เร็ว ของขวัญดี นี่แหละครับที่ผมอยากได้ ดีแล้วล่ะลูก ทีนี้ได้เวลากินข้าวแล้ว เดี๋ยวผมมีของขวัญให้พวกคุณด้วย เดี๋ยวผมไปเอามาก่อน โอ้ของขวัญ ของขวัญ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 อยู่ในห้องปะ เดินไปเดินมาโอ้ ไหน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 ของขวัญ Mom Dad โอ้ แล้วทำไมพ่ออ้วนอย่างนั้นเรา โอเคเก็บมา นี่ใช่ไหมของขวัญ ของขวัญมาแล้ว อ้าวนั่นไงอยู่ที่โต๊ะกินข้าวมาแล้วครับ นี่ของขวัญครับ โอ้ขอบคุณนะลูก วาดสวยมากเลยมีพรสวรรค์นะเนี่ย ทีนี้กินกันได้ละ อ่าครอบครัวสุขสันต์นั่งกินข้าว พ่อแม่นั่งจ้องรูป กำลังอึ้งว่าทำไมตัวเองตัวบวมขนาดนั้น
Come here, son. Come to me.
ดู หืม พูดอะไรกันอะ แล้วหน้าอย่างดีเพรสเลย <laughs> แม่เรียกแล้วดูเหมือนจะต้องการอะไรสักอย่าง โอเคไปเลย สวัสดีครับแม่ ว่าไง ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ พ่อขอให้ช่วยนะ เขาอยู่ที่บานบานนี่ออกแนวแนวแนวไล่อะน่าจะเป็นกระต๊อบเก็บอะไรสักอย่าง โอเคครับ จำไม่ได้ ฮึบเอาไซส์โอเค โหย นี่ไงบาน เป็นกระต๊อบเก็บของ โอเค เปิด โอ้โห โคตรมืด โคตรน่ากลัว โอ้ ว่าไงครับพ่อ ลูกช่วยพ่อหน่อย ว่าไงครับ ส่องไฟให้พ่อที แบบนี้แหละครับ อ่า โอเค ซ่อมไฟ โอเค มองไปไหนน่ะ พ่อยืนอยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค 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 ส่องไฟ ส่องไฟ โอเค อ๋อ มันมีไฟแต่ไฟมันดับ เยี่ยมมาก ที่เหลือเดี๋ยวพ่อจัดการเอง ลูกไปพักเถอะ โอ้ แล้วทำไมต้องมีไม้กางเขนสามอันอยู่บนนั้นด้วยอะพ่อ พ่อสายมูปะเนี่ย แล้วก็มีกระเป๋าเดินทาง แล้วทำไมต้องเก็บกระเป๋าเดินทางไว้ในนี้ ว้าว อู้หู นั่นอะไรน่ะ ต้องไปบอกพ่อ บอกพ่อ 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 พ่อ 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 มีปีศาจ มีสัตว์ประหลาด มีสัตว์ประหลาดอยู่หน้าบ้านพ่อ พ่อ มีตัวอะไรไม่รู้น่ากลัวอยู่ข้างนอก หืม ไหนเช็คสิ อ่า หายไปซะละ มันอยู่จริงๆนะครับ ลุงฮะ น่าจะคิดไปเอง ไปเล่นเถอะ ก็หวังว่าผมจะคิดไปเองจริงๆ โอ้ย ผมละเกลียดหน้าตัวละคร เอาหลับซะแล้ว มันคงจะไม่มีตัวอะไรมาหลอกใช่ไหม กลัวจริงนะเนี่ย นั่นไง นั่นไง มาแล้ว มันมาแล้ว อือ อีเพื่อพยายามนอน อ้อ เช้าแล้ว ฉันไม่ได้คิดไปเองจริงๆนะเนี่ย ถ้ามีคนอยู่ตรงนั้นจริงๆ น่าจะต้องมีรอยเท้า เอาไปเช็คสิ เอาละ ผีบ้าอะไรทำไมมันต้องมาเล่นครอบครัวเราด้วย เอาลุก โอ้ลุกช้าเหลือเกิน ไปไปเช็ค ไปไปที่ฮอ อยู่ๆก็วาร์ปมาเลย เออแปลกดี เฮ้ยไปหาแม่หน่อยดีกว่า แม่ทำอะไรอยู่ แม่ทำกับข้าว พ่อดูอะไรอยู่ พ่อดูจอขาวๆพร้อมกับอะไรไม่รู้กระตุกกระตุกไปมา พ่อดูอะไรเนี่ย ไม่เห็นหนุกเลย ดูเบนเทนกับผมดีกว่า โอเคข้างนอก จึ๊บ แล้วออกมาข้างนอกคนเดียวแบบนี้ เราก็เห็นมันไปแล้วรอบนึงอ่ะ เดี๋ยวก็โดนอีกรอบหรอก อย่านะเว้ย แล้วไปดูยังไงอ่ะ อ้อมนี่เหรอ ก็ไม่ได้ กลัวนะ นี่ไง นั่นไงมีจริงด้วย เอาไปให้พ่อดูดีกว่า โอเคครับพ่อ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 รอยตีนรอยตีนบิ๊กฟุตรอยตีนบิ๊กฟุตพ่อ พ่อผมบอกแล้ว มีอะไรไม่รู้อยู่จริง พ่อมากับผมหน่อย มีรอยเท้าขนาดใหญ่อยู่ข้างนอก อยู่ใกล้หน้าต่าง นี่ลูกพูดเรื่องอะไรเนี่ย มาเถอะน่าเนี่ยพ่อ ดูดิ ของแท้ไม่มีเทียม พ่อก็เห็น เป็นไง โอ้ น่าจะแค่สัตว์ป่านั่นแหละลูกเอ้ย เดี๋ยวพ่อจะตั้งรั้วไว้แล้วกัน จะได้ไม่มีใครเข้ามาอีก ไม่ต้องกังวลหรอกนะลูกก็แค่จินตนาการไปเอง ไปเล่นกับรถลูกเถอะ ก็ยังจะมีอารมณ์เล่นเนาะ เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ตอนกลางคืนเนี่ย ตอนเช้ามีรอยเท้าทิ้งไว้อีก โอ้ยน่า เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า เอ้า อยู่ๆก็ตัดเข้าไปในเกมอย่างนี้เลยเหรอ เอ้าอ่ะฮะ ฮะ What the f เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว แล้วจอมัว จอมัวดูโคตรยากเลย โอ้โห เราจะทำให้จอมันมัวทำไมนี้ โอ้ย แล้วมันก็มองไม่เห็นเนี่ย โอ้โห โอ้โห แล้วต้องเล่นหกสิบวิ
Five minutes later.
ใกล้แล้ว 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 อย่าพลาด โอเค โอ้ย กว่าจะผ่าน เล่นจนมืด ไม่รู้จะทำให้จอมันเบลอทำมะเขือมะเดื่อมะแดดอะไร มืดซะแล้วสิ ถึงเวลาต้องนอนแล้ว โอเค go to sleep ไป โอเค พยายามนอน พยายามนอน นอน อุ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ทำไม ทำไมบ้านเลือดออก ทำไมบ้านเลือดออก อย่านะ I am scared ไม่เอานะไม่เอานะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้มันมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านอุ้ยโอ้โอ้โอ้ตัวชื่ออะไรเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ยออกไปชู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  โอ้โหตกใจหูฟังหล่น ไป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 ชูมึงยังจะหลับอยู่อีกแล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อกลับมาปกติละ เสียงพวกนั้นอะไรน่ะ ต้องไปเช็คหน่อยแล้ว มันต้องเล่นพ่อแม่กูแน่เลย พ่อแม่ช่วยด้วยผีหลอก อู้ Holy shit โอ้โหพ่อไม่ โอ้โห หนักเลย ยกครัว อะไรกันเนี่ย ฝันหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่ลูกเอ้ยไม่น่าใช่แล้วว่ะ โห มันคาบ้านเราเลยว่ะ คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร ถุงกด อันนี้มีอุ้ยซากคน มีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ เฮ้ย ฉันต้องไปแอบในห้อง ไปไปดิ ไปสิครับเอ๋รออะไรล่ะ แอบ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 ไหนแอบไหนตู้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  โอ้ อย่านะ อย่านะเว้ย ไม่เอานะ I am scared นะหยงชุนนะ ผมหยงชุนนะผมบอกไว้ก่อน เย้ย มันต้องรู้แน่ๆว่าเราอยู่ในนี้ คนในบ้านก็ไม่มีที่ให้แอบแล้วอ่ะ อือ ไอ้หนู ไอ้หนูเองไม่น่ารอดแล้วล่ะ จริงๆนะ แล้วเมื่อไหร่ผีมันจะมาหลอกเนี่ย ฮัลโหล โอเคครับแต่มาตรงนี้อีกรอบหนึ่งพอดีว่าเมื่อกี้เกมผมบั๊กมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เลยต้องเล่นใหม่อย่างเซ็งเลยต้องไปเล่นมินิเกมรถนั้นใหม่โอเคเฮ้ยมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้น Hide in my room โอเคโอเคโอเค อ่าหวังว่ารอบนี้จะไม่บั๊กนะ ฮึบฮึบฮึบวิ่งเข้าตู้ ชึบ นี่ไง เมื่อกี้เราวิ่งเข้าตู้แล้วมันไม่มา งงเลย อย่าเจอเลยนะ ไอไม่ได้อยู่นี่ไอ้เหี้ย โดนกินไปแล้ว เรียบร้อย นี่มันบ้านอาถรรพ์นี่หว่า มีเจ้าของบ้านก็ไม่บอกเนี่ยเขาลากออกจากบ้านเลย โอ้โห ซานต้าหน้าตาอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห เฮียเฮียยัดดีๆก็ได้เฮีย แล้วมันก็จากไป ด้วยการยืนมอง อะไรครับเนี่ย อ้าว เกม by Company of Friendly Friend โอเค จบครับผม โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก like share ให้ด้วย ใครอยากติดตามคลิปใหม่ๆก็กด sub ไว้ ก็จะพยายามหาคลิปลงให้ได้ครับผม ตอนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนวันนี้ไปละ ไว้เจอกันครับ บาย